สวัสดีค่ะ วันนี้พี่หมูจะมานำเสนอเค้กกล้วยหอมสองแบบนะคะ สูตรนี้เก็บได้นานในช่องฟรีซได้เป็นเดือนเลยนะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผู้ทำคลิปด้วยนะคะ กล้วยหอมงอมๆค่ะ ห้าร้อย กรัมค่ะ อันนี้เป็นกล้วยหอมที่เอาออกมาจากช่องฟรีซนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นสีแบบนี้นะคะ แล้วก็ตอนแรกแข็งเนาะ เราเอาออกมาแล้วปล่อยให้ละลายก่อนนะคะ เราถึงจะเอามาบดนะ เทกล้วยลงโถตีเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ และตามด้วยไข่ไก่เบอร์สองหรือเบอร์สามก็ได้ ห้าฟองค่ะ ตอกลงไปเลยค่ะแล้วเราก็ตีด้วยสปีดสูง สิบห้า นาทีนะคะ ตีไปเลยค่ะ ถ้าเมื่อยนะคะ เราใช้ตั้งแป้นตีค่ะ ตีให้ครบ สิบห้า นาทีค่ะ ใครไม่เมื่อย ก็ใช้มือถือไปต่อไปนะคะครบแล้วนะคะ จะสังเกตเห็นว่าจะมียางกล้วยอะค่ะ ติดที่ที่ตีของเราเนาะ เป็นลักษณะสีดำๆ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ไม่ไม่ต้องเอาออกมาก็ได้ค่ะ ผสมแป้งเค้กตาพัดโบกนะคะ แล้วก็ผงฟูให้เข้ากันนะหลังจากนั้นก็แบ่งร่อนค่ะ ประมาณ สองถึงสาม รอบนะคะ ร่อนลงไปเลยค่ะ ร่อนไปในส่วนผสมของกล้วยเมื่อกี้อะค่ะ ถามว่าจำเป็นต้องร่อนแป้งไหม จำเป็นอย่างยิ่งค่ะ ถ้าเราไม่ร่อนแป้งนะคะ แป้งที่มันอยู่ในถุงมันก็จะจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ แล้วมันก็จะทำให้เค้กของเราเป็นไตได้นะคะ เพราะนั้นร่อนนิดนึงนะคะ ใช้ไม้พายค่ะ คนนิดนึงให้ส่วนผสมพอเข้ากันนะคะ แล้วก็ตีเริ่มจากสปีดต่ำนะคะ กันแป้งเราฟุ้งกระจายค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ตีให้ครบ ห้า นาที ระหว่างตีใช้พายปาดก้นแล้วก็รอบๆอ่างด้วยค่ะ เพราะว่ามันยังมีแป้งเกาะอยู่นะคะ เดี๋ยวส่วนผสมของเราจะไม่เข้ากันนะ ตีต่อค่ะ ให้ครบ ห้า นาทีค่ะ เติมนมลงไปค่ะ แล้วก็ตีให้เข้ากันนิดนึง หลังจากนั้น เทน้ำมันรำข้าวค่ะ ค่อยๆเททีละนิดค่ะ เทไปเรื่อยๆ อีกมือนึงก็ตีนะคะ อีกมือนึงก็เทค่ะ จนน้ำมันหมด ครบแล้ว เราตีต่ออีกสองนาทีนะคะ เพื่อให้น้ำมันกับ กล้วยเข้ากันดีค่ะ หลังที่เราใส่แป้งไปแล้วนะคะ เราจะไม่ตีนานนะคะ สังเกตว่าตอนที่เรายังไม่ใส่แป้งเราจะตีนานนิดนึง แต่พอเราใส่แป้งไปแล้วเนี่ย เราไม่ควรจะตีนานนะคะ เพราะอาจจะทำให้เนื้อเค้กของเราแน่นเกินไปค่ะ เมื่อเราผสมเสร็จเรียบร้อยนะคะ นำเค้กใส่ถุงแกงนะคะ แล้วก็ตัดปลาย แล้วก็เอามาใส่ถ้วยแบบนี้นะคะ จะทำให้ไม่เปื้อนเปรอะรอบถ้วยของเราค่ะ เว้น ด้านบนนิดหนึ่ง เผื่อให้เขาฟูขึ้นมาค่ะ อันนี้ใช้ถ้วยฟอยล์ขนาด หกสามศูนย์สี่ เอส นะคะ ต้นทุนก็ตกประมาณถ้วยละสี่บาทกว่านะคะ เราจะใช้ถ้วยแบบนี้ตักสูตรนี้ได้ประมาณ ยี่สิบห้า ถ้วยค่ะ แต่วันนี้ขอทำแค่สี่ถ้วยก่อนนะคะ ที่เหลือก็จะแช่เก็บไว้ในช่องฟรีซไว้อบวันอื่นค่ะ หั่นกล้วยค่ะ วันนี้เราจะมี prop คือหน้ากล้วยนะคะ ขอทำหน้ากล้วยสองถาด แล้วก็ที่เหลืออีกสองถาดทำเป็นหน้า น้ำตาลโดนัทนะคะ หั่นกล้วยแบบนี้นะคะ ใครจะชอบหนาชอบบางแล้วแต่เลยนะคะ แล้วก็มาวางที่หน้านะคะ ใครอยากจะวางให้เต็มกว่านี้ก็ตามชอบเลยนะคะ อันนี้พี่ขอสองชิ้นพอนะ เยอะไปเดี๋ยว มันจะ ล้นไปหน่อยอะค่ะ เพราะว่าเนื้อเค้กเราก็เยอะอยู่แล้วนะคะ นำไปอบค่ะ ที่ไฟล่างบนอุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ สิบ นาที แล้วก็ต่อด้วยไฟ สองร้อย อีก ห้า นาที แล้วก็นำออกมาเช็คสุกนะคะ เวลาเราจิ้มไม้จิ้มฟันลงไปตรงกลางอะค่ะ มันก็จะได้ แห้งๆแบบนี้นะคะ ไม่มีของเหลวติดปลายไม้จิ้มฟันเราออกมานะ เป็นอันว่าสุกแล้วนะคะ เราก็จะได้เค้กกล้วยหอมฟูๆ น่ากินแบบนี้ค่ะ น่ากินไหมคะ มีกล้วยติดอยู่มันก็จะเหมือนกับเออไม่ได้กินแค่แป้งนะ มันก็จะมี เอ้ยกินกล้วยเยอะดีนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้เรามาแต่งหน้าสองอันที่เหลือนะคะ ใช้เกล็ดน้ำตาลหรืออะไรก็ได้นะคะ ที่เรามีที่บ้านเนาะ หรือจะโรยแค่น้ำตาลโดนัทอย่างเดียวก็ได้ แล้วแต่เลยค่ะ โรยไปเลยค่ะ อันนี้โรยน้ำตาลโดนัทค่ะ น้ำตาลโดนัทอันเนี้ยมันจะไม่ละลายนะคะ แต่ถ้าเราโรยน้ำตาลไอซิ่ง จะละลายนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดติดตาม Subscribe กระดิ่งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะ